เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีพื้นที่กว้างท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับแล้วหลังนี้ราคาถูกด้วย 790,000 บาทเท่านั้นเองนะครับบ้านพร้อมที่ดินเกือบ 200 ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงมี 2 โฉนดนะครับรวมแล้วเกือบ 200 ตารางวา มีที่เหลือรอบบ้านตามนี้เลยเหลือไว้ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้อีกเยอะ ตัวบ้านก็สภาพดีครับพร้อมเข้าอยู่ ไม่แตกไม่ร้าวอาจจะมีเปื้อนบ้างครับทำความสะอาดนิดหน่อยก็สวยหรือถ้าทาสีหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้วนะครับ 2 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ที่จอดรถ ต่อเติมมาด้านหลังมีตะแกรงเหล็กดัด มุ้งลวดมีครบมีลูกกรงตะข่ายด้านหลังด้วยนะครับ เอาไปซักล้างทำครัวกันได้ ลมโชยกลิ่นไม่เข้าไปรบกวนในบ้าน ต้นไม้ใหญ่เก็บผลผลิตได้แล้วมีพื้นที่ว่างนะครับมีส่วนที่เป็นที่ว่างด้วยทำประโยชน์ได้เยอะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตมีไฟถนนด้วยไม่มืดไม่เปลี่ยว ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับแปลงนี้อยู่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากโรงพยาบาลแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ